ไปเชียงราย ใครๆก็คงนึกถึงภูชี้ฟ้าใช่ไหมล่ะ และผมจะพลาดได้ยังไงล่ะครับ อากาศที่นี่โคตรหนาวเลยครับ หนาวๆแบบนี้ได้แต่กอดตัวเองให้คลายหนาว ไหนมีใครพอจะแบ่งปันอ้อมกอดให้หายหนาวได้บ้างครับ ขายของเสร็จไปขึ้นภูชี้ฟ้ากันดีกว่าครับ เกือบกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วครับเมื่อกี้ เราออกเดินทางกันตั้งแต่หวันมุ้งมิ้งครับ หวันมุ้งมิ้งของคนใต้เนี่ยก็คือเวลาใกล้รุ่งครับ ทางที่พวกเรามาเนี่ยจะเป็นทางลัดนะครับ ขึ้นมาถึงยอดภูแล้วเนี่ยถึงกับว้าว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 กันเลยครับ ทั้งหนาว ทั้งสวย บรรยากาศโคตรของโคตรดีเลยล่ะครับ แต่เดินขึ้นมาถึงยอดภูชี้ฟ้าเนี่ยก็มีหิวกันบ้างแหละ ดูสิครับ ขณะที่ทุกคนกำลังสนุกกับการถ่ายภาพอยู่ และดื่มด่ำกับบรรยากาศ จะมีอีกคนนึงครับ ที่กำลังมีความสุขกับการกินข้าวแต๋นในกล่องนี้ครับ บรรยากาศโคตรดีเลยล่ะครับ ผมก็เลยเก็บบรรยากาศของที่นี่มาฝากทุกๆคนครับ ผมต้องลงจากภูชี้ฟ้าก่อนแหละ เพราะผมปวดฉี่มากเลย ข้างบนเนี่ยไม่มีห้องน้ำด้วย แต่ฝากกระซิบหน่อยนะครับว่าห้องน้ำตรงลานจอดรถเนี่ยไม่ค่อยสะอาดเลยครับ ไม่แน่ใจว่าผมไปผิดที่ หรือว่าเธอถูกทอดทิ้งกันแน่ครับ